รถแดงนี่วัดอะไรรู้ไหมตรงนี้จะเป็นศาลพระการทุกคนแล้วก็พระปรางสามยอดที่วัดอินทราทุกคนจากเมื่อก่อนจะมีลิงเยอะเลยนะตอนนี้ก็จับลิงไปไหนหมดแล้วทุกคนไม่ค่อยจะมีลิงเลยอะนะครับเห็นไหมนี่คือรถไฟลพบุรีทุกคนวังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองเรากำลังจะไปหมอนอิงจ้ะบ้านหมอนอิงหรือว่า Morning Home ทุกคนจ้ะกำลังจะนั่งรถไฟสีแดงไปแถวตำบลท่าศาลาทุกคนเพื่อจะไปเช็คอินที่นั่นฮะก็คือโรงแรม Morning Home หรือว่าบ้านหมอนอิงนั่นเองทุกคนประมาณจากสถานีรถไฟประมาณเกือบ10 กิโลนะ โอ้แต่ถ้าเกิดนั่งมอเตอร์ไซค์ไปก็ประมาณ15 นาที นะครับแต่ถ้าเดินไปก็เป็นชั่วโมงทุกคนจ๋าแต่เราจะมีรถสองแถวบริการทุกคนชาวโลกถ้าเกิดจะไปสัมผัสบรรยากาศตรงนั้นนะฮะก็จะเป็นที่พักแบบหมอนอิงโฮมทุกคนจ๋า บ้านหมอนอิงจ้ะ นะครับนี่พระปรางสามยอดอยู่ตรงนี้ไปดูนิดนึงก็ได้ว่าลิงยังอยู่ดีไหมหรือไปไหนรถน้อยลงเยอะเลยทุกคน นะครับแต่คงจะมีอยู่บ้างอะฮะ ว้ายมีมอเตอร์ไซค์ด้วยทุกคนจ๋า มอเตอร์ไซค์ นี่ฮะบรรยากาศทุกคน เห็นไหมพอลิงหายไปโรงแรมก็เริ่มโผล่ นะครับแต่เราจะต้องไปอ๋อลิงไม่ค่อยมีแล้วนะพี่เนาะ ลิงหายไปเยอะเลยอ๋อไม่มีเลยทุกคนไม่มีลิงสักตัวหนึ่งแล้วอ่ะทุกคน ลิงหายไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ยลิงไปไหนหมด เอ้า ไม่มีลิงเลยทุกคน งั้นไม่มีลิงเราไป หมอนอิงโฮมแล้วกันทุกคนจ๋า บ้านหมอนอิงเห็นไหมพระปรางสามยอดร้อนๆเห็นไหมแล้วคนจะเข้าไปดูลิงตรงไหนอะ คนเข้าไปดูอะไรอะถูกไหม นักท่องเที่ยวเขาอยากจะมาดูลิงทุกคน โอ้ยเหงาเลยทุกคนจ๋า ไปเรานั่งรถสองแถวแดงนะ จำง่ายๆสองแถวแดงจะไป ดูสิ ไม่มีลิงเลย โอ้ยฝรั่งแล้วมีลิงตัวหนึ่งทุกคน ว้ายมีลิงอยู่แค่ตัวเดียวแกเพื่อนแกไปไหนหมด เนี่ยเขาย้ายออกไปหมดเลยเพราะพวกแกแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนเราก็กำลังมองหาความเป็นลิงอยู่ไม่มีเลยเนาะ หายหมดเลยมีแค่ตัวเดียว เนี่ยทุกคน นี่จะเป็นวงเวียนสระแก้วทุกคน วงเวียนสระแก้ว ทางนี้ก็จะไปที่เป็นมีดินสอพองเยอะๆทุกคน ดินสอพองจำได้เคยไปทางนี้ เขาก็เรียกว่าทะเลสาบชุบศรตรงนั้น แล้วก็มีพระราชวังของสมเด็จพระนารายณ์ที่เวลาท่านไปพักผ่อนสมัยก่อนนะฮะ ชื่อพระราชวังอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเป็นพระราชวังเย็นอะไรเงี้ยฮะทุกคน ทุกคน ค่ายทหารจ้ะ แยกสมเด็จพระนารายณ์จ้ะทุกคน ทุกคนเราใกล้ถึงแล้วนะหมอนอิง Morning Home ทุกคนจ้ะตรงนี้จะเป็นสามแยกนิคมสร้างตนเองนี่โรงพักนะฮะทุกคนจำง่ายๆเมื่อกี้สองแถวก็หย่อนเราตรงนี้ฮะแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นโรบินสันเห็นไหมแสดงว่า เป็นทำเลทองนะแถวนี้นะ มีศูนย์การค้า มีความเป็นนี่ฮะ ชุมชนใหญ่ทุกคนจ้ะ สามแยกโรงพัก นะครับท่าศาลาทุกคนจ๋าก็จะเป็นศาลา100 ปีตรงนี้เดี๋ยวเรา โพสต์คลิปนี้ไปก่อนแล้วทุกคนมาลุ้นกันว่าจากตรงนี้ไปกี่เมตรนะฮะที่จะถึง Morning Home ทุกคน นะครับจริงๆจะไปรถมอเตอร์ไซค์วินตรงนี้ก็ได้นะแต่เราจะเดินถ่ายไปดีไหมจะได้รู้ว่า บรรยากาศสัมผัสของความเป็นลพบุรีวังนารายณ์คู่บ้านศาลพระกาฬคู่เมืองนะฮะจะอยู่จุดตรงเนี้ยกี่เมตรที่จะไปที่พักที่น่ารักน่ารักที่เรากำลังแบบว่าตั้งหน้าตั้งตาคอยยิ่งนักทุกคนนี่ฮะ นี่สามแยกจ้ะสามแยกโรงพักท่าศาลานะครับสามแยกนิคมทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกคนเจอที่โรงแรมเลยนะ